วันก่อนผ่านไปเจอร้านข้าวหมูทอดย่านฝั่งธนที่อร่อยและราคาไม่แรงแถมเป็นร้านห้องแอร์เย็นฉ่ำๆ feel แบบมานั่งคาเฟ่ที่นี่เลยหมูทอดเฮียเบ้นคือจะบอกว่าเขาเป็นร้านหมูทอดที่ไม่ได้มีแค่หมูทอดนะทุกคนเมนูอื่นๆคือเยอะมากและทุกเมนูเขาจะทอดกันแบบสดใหม่จานต่อจานเลยนะเมนูที่มายสั่งมาวันนี้ก็ต้องไม่พลาดเมนู signature จานนี้เลยข้าวหมูทอดเฮียเบ้นไข่ยางมะตูมหมูทอดทอดมาแบบกรอบฟินมากราดด้วยน้ำจิ้มแจ่วคืออร่อยและไข่ดองซีอิ๊วอันนี้คือ the best เลยทุกคนสั่งเพิ่มได้นะสามสิบบาทเองต่อมาก็จะเป็นข้าวกะเพราไก่ทอดเพิ่มไข่ข้นไก่ทอดกรอบๆผัดกะเพรามาแบบหอมๆกินคู่กับไข่ข้นบอกเลยว่านี่เป็นอีกเมนูที่ต้องห้ามพลาดส่วนต้มยำน้ำข้นหมูเด้งถ้วยนี้ให้เครื่องมาแบบเน้นๆหมูเด้งเนื้อหนุบหนับเข้มข้นสะใจมากนอกจากนี้ก็ยังมีของกินเล่นด้วยนะเปาะเปี๊ยะทอดอันนี้คือไส้แน่นๆเลยส่วนเมนูเครื่องดื่มก็มีทั้งชากาแฟพวกน้ำผลไม้โซดาน้ำสมุนไพรก็มีคือเมนูเขาเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนใครมาแถวตลาดพลูก็แวะมาลองได้นะหมูทอดเฮียเบ้นตลาดพลูร้านเขาจะอยู่เทิดไทยซอยหนึ่งตรงข้ามสอนอบางยี่เรือเลย